พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อที่ยี่สิบบันทึกว่า พระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไปรักษาเขาและทรงช่วยกู้เขาจากหลุมของเขา ข้อคิดจากพระวจนะ ฤทธิ์ของพระวจนะ หนึ่ง พระวจนะมีฤทธิ์ในการรักษาคน รักษาคนโง่ให้ฉลาดขึ้น รักษาคนป่วยให้หายดี รักษาคนอ่อนแอให้เข้มแข็ง รักษาคนมีบาดแผลให้ได้รับการเยียวยา สอง พระวจนะมีฤทธิ์ในการช่วยคนจากหลุม มีแรงดึงขึ้นจากหลุมของความบาป มีแรงดึงขึ้นจากหลุมของความท้อแท้ใจ สาม เมื่อใดที่เจ็บปวด เจ็บป่วย หรือตกหลุมของปัญหา ให้เรียกหาพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ